นี่ป้าเธอบักหลายอุ้ยอ้า หาแนวอันนั้นแปะน้ำมาปิดก่อนเนาะ
ฮะ
นี่อันนี้คือตั๊กแตนอุ้ย ที่เขาซื้อสามถุงเนาะอันนี้ อันนี้คือสามถุงหกสิบบาทพี่น้องปลาได้หลายเลย หลายกว่าเขาไปเยี่ยมหันอีกบ่จักเนาะ ปิดไว้ก่อนสิเป็น สบายดีจ้าสบายดีเบิดสู้ผู้สู้คนสบายดีตอนสวยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงแล้วเนาะ เฮ็ดอาหารเที่ยงก่อน นี่เมนูแซ่บอีกแล้วมื้อนี้เนาะ สิเฮ็ดตั๊กแตนทอดกรอบ กินตอนเที่ยงแซ่บๆ นี่ ตัวน้อยๆนะนี่แซ่บ ซื้อมาเมื่อวานนี้เจ็ดถุงแต่ว่าเขาเจ้าเอาสี่ถุงเหลือสามถุง เดี๋ยววันพฤหัสจะสิเมื่อเลาะใหม่ เอาวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ตอนเช้า ตอนเช้าผัดเมื่อบ่ทันตลาดเพราะว่าหกโมงเขาเจ้าก็เริ่มอันนั้นแล้ว หกเจ็ดโมงเขาเจ้าก็เก็บเบิดแล้ว ตื่นบ่ทันดอกตลาดเช้า เอ้า สิให้เบิ่งโตตั๊กแตนพี่น้องอย่ามา <laughs>
ไม่ไกลบ่
อันนี้คือโตตั๊กแตนจ้านี่
อืม
<laughs> นี่นี่เขาก็ยังเอาเซยเนาะ ไปแล้ว บ่ฮู้ว่ามื้อแลงนี่สิได้เมือบ้านบ่หรือ มื้ออื่นจั่งสิเมือ ถ้าฟังเบิ่งพี่น้อง ถ้ามีแนวเฮ็ดก็สิบ่ได้เมือเนาะมื้อนี้ มื้ออื่นจั่งสิเมือ เดี๋ยวเราสิไปชมรอบปลอมปีก อยู่แถวหัวคันได อื้อมื้อนี้ทอดใส่ใบมะกรูดได้หลายเนาะ
อืม
เขาเจ้าไปเบิดบ่ใบมะกรูด
บ่
นี่เราสิปิดเอาแต่ปีกมันออกพี่น้อง ขี้มันบ่ต้องเอาออก ไผอยาก อั่น เอาขี้ออกก็ไปเอาออกตอนกิน โอ้ เอาก้นออกนำ ขี้นี่ใส่ไผใส่มันจ้า ใส่ตอนกินโลดเนาะ ไผขี้คร้านก็กินทั้งขี้ไปเลย แต่ก็มันก็แซ่บเลยเนาะ ตัวน้อยเรากินทั้ง มันก็บ่ได้รู้สึกหยัง มันก็หอมดี นี่ โอ้ ก็ได้หลายอยู่นะพี่น้อง หกสิบบาท ถ้าอั่นเขาเจ้าทอดแล้ว อั่น ทอดขาย อั่น เบิดนี่นี่ร้อยหนึ่งก็พอซื้อ เพราะว่าเราไปซื้ออั่นตัวเขาทอดแล้ว อั่น แถวตลาดอั่น แคมทางน่ะเนาะ จานละสิบห้าพันน่ะ มีตั้งแต่ใบมะกรูด ใบมะกรูดเป็นส่วนหลายนะ ตั๊กแตนน้อยเดียว
เอามันสิเต้นออกแล้วนะ
นี่ข้อยมักตัวน้อยน้อยแนวนี้ดอก แซ่บ เอ้อ มื้อนี้ก็วันศุกร์วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วพี่น้องใกล้สิฮอดปีใหม่แล้ว แป๊บเดียวคือว่าเบิดปีอีกแล้ว ยังบ่ทันได้ อั่น เฮ็ดหยังอยู่ ยังบ่ทันได้มีอิหยัง เบิดปีอีกแล้ว อากาศมื้อนี้ก็แบบเป็นแบบพอดีอยู่เด้อพี่น้องเนาะบ่หนาว โอ้ย บ่หนาวจ้ะแบบสบายสบาย บ่รู้ว่าจักองศามื้อนี้ เจ้าเบิ่งอยู่
บ่
บ่อยากปิด
ต้ม
บ่อยากปิดขามันย้านขามันหล่น ขามันเอาไปทอดก็แซ่บคือกัน ถ่ายรูปไว้แหน่ มีผู้มักอยู่บ่พี่น้องตั๊กแตน แถวอั่นกรุงเทพมีบ่อั่นตั๊กแตนทอดขายน่ะเนาะ แต่ก็อาจสิมีเนาะ มีก็มันสิเป็นแบบตั๊กแตนเลี้ยงมันสิบ่แซ่บเท่าใด แถวบ้านเรานี่ก็เขาเจ้าเลี้ยงหลายอยู่ปีกายนี่แต่เอามาทอดก็รู้สึกว่ามันบ่แซ่บพี่น้อง มันเป็นแบบพลอยๆจั่งแนวใด มันบ่คือตั๊กแตนธรรมชาติ เสียดายเด้ปีนี้ได้ไปเยื้องตั๊กแตนเทื่อเดียว เขาเจ้าว่ามันเบิดแล้วทางบ้านกะ เขาเจ้าออกล่าอยู่ทุกมื้อ เขาเจ้าอั่นขี่รถไถไปพากันยามกลางคืนแหละขี่รถไถไป เป็นคันรถ ไปจอดรถไว้อยู่ข้างทางแล้วก็ลงเยื้องแถวป่า ส่วนหลายมีแต่ตั๊กแตนน้อยนะ
<laughs> ตัวใหญ่มันอยากเบิดแล้วไปจัก
บ่ได้อยากเบิดตั้งมันเบิด บ่รู้ว่าปีหน้าสิมีหรือบ่เพราะว่า ปีที่แล้วนี่ คนบ่ได้หาตั๊กแตนหลายปานนี้ ปีนี้ผู้บ่เคยไปก็ไป อย่างเช่นเราเนาะ เราก็บ่เคยไปจักเทื่อปีนี้ก็ได้ไป
จวด <laughs> เอ้า
เราอั่นบ่ได้อั่นท่าให้น้ำมันเดือดก่อนนะพี่น้อง อั่น ย้านมันเต้น ย้านน้ำมันฟง แนวนี้ก็ได้คือกัน
อืม เหลืองอ้อยๆเลยว่ะ
หลายแรงเนาะ หลายกว่าเราไปเยื้องว่างหั้น
อืม
อีร้อยสิเลิกโรงเรียนแล้วบ่จักจักโมงแล้วจักนาทีแล้ว
สิบโมงสามสิบนาที
นี่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้ว น้ำมันบ่อยากท่วมปานใดนะ ตั๊กแตนทอดกรอบจ้า นี่ นี่สุกแล้วพี่น้อง พอดีกรอบส่ำนี้เนาะ ถ้ากรอบกว่านี้ก็คือไหม้แล้ว สุกแล้วเดี๋ยวเราสิเอา นี่ตบท้ายด้วยใบมะกรูดจ้า หอมหอมหัวสิไคร้กับถ้าสิถ้าใส่หัวสิไคร้พร้อมนี่มันสิหอมคักเนาะ แต่เราคร้านไปเอา ใส่ส่ำนี้จ้า นี่หอมบ่พี่น้อง
อื้อหือ
นี่ เออเสียงกรอบคักขนาด แต่แต่มันอัน นี่ น้ำมัน กระปุกเข้าไปใส่วะ
กระปุกหยัง
ใส่ กระปุกเขย่า
ไม่รู้
อ๋อใส่ต้มเป็ด อือออกไปเบิดซะ
อือหือ อื้อหือ
ป๊าดกรอบ เสียงความกรอบหั้นนะ
แดงอื้อหือเลย
บ่ให้เว้า อืม
ไปกินอะไรเนาะ
มันบ่ทั่วซะเลย
อื้อหือ
ตัวเค็มก็เค็มนี่แหละ อุ๊ย ออกแต่ถ้วยจนเบิด เขาก่อน
อ้าว
โอ้ <laughs> ขนาดตายแล้วก็ยังเต้นออก นี่พี่น้อง ว้าว น่ากินไหมทุกคน ชิมกัน อืมบอกให้ว่าความแซ่บความกรอบ ไปกินเลย สบายดีป้าลุงเนี่ย
สบายดีป่าลุงมาแต่โรงเรียน
จ้า
มาแต่โรงเรียนวันนี้วันอะไร
วันศุกร์วันศุกร์
แล้วจะกินกับหยัง ทอดตั๊กแตนกับต้มเป็ดพี่น้อง
มันมันเกาะอยู่ตักแตนนะ
ตอบ
กรอบ อร่อยเลย เสียงรถให้กว่าเสียงพายุ เอาจานมาดีกว่าหนึ่งมาโปะหนึ่ง
นี่นะเอานะข้างหลังเต็ม
กินด้วยกันเร็วๆมันหยำได้อันนี้ นี่กินตั๊กแตนเขากินแบบนี้ซออุ้ยตัวนี้ไข่เอ้า หัวน่ะบ่ปิดออกก็ได้หัวนี่ขามัน
ไม่จะหนูมีไข่
อืมกรอบคัก หัวมันก็กินได้ กินคือพอจนเหรอกินเสียหาย
เฮ้ย
เสียของหมดเลย
มันบอก ขีมันบน
กินรสกินได้
ยังใส่
ถ้าตัวซ้ำนี่ห้ามบ่จำเป็นต้องปิดขี้ก็ได้ ถ้า
มันบ่ขมบ่
หืม
บ่ขมบ่
นี่ กินใส่ใบมะกรูดนั่น อืม เบิดเลยลูก คือปรุงไว้คือปรุงไว้คือ กินกับข้าว มันไม่สิดีเอาฮะ ไข่มันดีให้ลูกเด้อ
หกปีแล้ว
หกปีก็กินข้าวเอง ข้าวกะเหนียวคักข้าวอันตั้งแต่มื้อวันเกิดอีร้อยพุ่นล่ะ กินข้าวเย็นมาสองสามมื้อแล้ว บ่ได้มาข้าว
แม่จะบ่อยากกินกับอันนั้น
ฮะ
อยากกินกับอันนั้น
โอเค กินตัวน้อยๆมันแซ่บได้มันหยำได้เบิดนี่ อันนี้มันออกหยำเบิดเลยมัน
มันอยากได้เบิดบ่ หัวมันเอาออก
อืม บ่ได้ไปไสพี่น้องมื้อนี้กะ เบิ่งข่าวเมื่อวานนี่ก็เบิ่งข่าวอยู่เบิดมื้อ ข่าวในอันต่อๆนั่นเนาะ
กินได้อยู่หัวมันนี่
ข่าวนัก นักอัน
กินได้อยู่หัวมันนี่
ข่าวอันนักทำคอนเทนต์แต่ละช่องนั่นเนาะ
เราขึ้นหกก็ซ้อนเลยดิ
เบิ่งแล้วก็อีตนแฮงพี่น้องอิหยังคนเฮามันอัน สามารถอันเหยียบย่ำคนอื่นได้ขนาดนี้เลยติ อืม
เราจะเอาหนักผู้หญิง
หึ
เราจะเอาหนักผู้หญิง
เสียน้องผู้หญิง อยากได้น้องแหละ บอก ร้อยอยากน้องเป็นบ่ หึ
จะบอกเสียแล้วบอกละมันก็เสีย นะนี่ตัวหน่อย
อืม
อืมเป็นหวัด
เป็นวัด ไปโรงเรียนซื้อหยัง
ไม่ได้สึกของหวานเลย
แม่นบ่
กี่ตัว
อืมแล้ว
<laughs>
เออยิ้วหนักแล้วก็ซื้อหนักแต่ว่า
ระวังแก้มแตก โอเคจ้ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า
สบายดีจ้า
เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องเนาะถ้าลุ้นมื้ออื่น สาวซื่นสิเมือซ่อมล้อมปอมปีก เมือลัดเบิ่ง แฟนเจอำมาลาเนาะ สิบินมาแต่เมืองหลวงพู้นแหละพี่น้อง